สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนองาน การออกแบบผลิตภัณฑ์และกรรมวิธีการผลิตในหัวข้อเครื่องมือแพทย์ สิ่งที่เลือกคือมีดผ่าตัดค่ะ ฟังก์ชันหลักนะคะ ฟังก์ชันหลักของมีดผ่าตัดคือการตัดเนื้อเยื่อหรือเจาะผิวหนัง ด้วยความแม่นยำสูงโดยไม่ทำอันตรายต่อเนื้อเยื่อค่ะ มีดผ่าตัดที่ออกแบบมาอย่างดีจะช่วยให้ศัลยแพทย์สามารถควบคุมทิศทาง และความลึกในการกรีดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะทำให้การผ่าตัดเป็นไปได้อย่างราบรื่น ลดความเสียหายต่ออวัยวะที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ ข้อกำหนดทางวิศวกรรมนะคะ ความแข็งค่ะ ใบมีดต้องมีความแข็งเพียงพอที่จะคงความคมได้ตลอดการใช้งานแต่ละครั้งค่ะ ไม่บิดงอหรือแตกหักง่ายในระหว่างการผ่าตัดค่ะ การชุบแข็งเป็นกระบวนการที่สำคัญในการเพิ่มความแข็งของใบมีดค่ะ ความคมนะคะ ใบมีดต้องมีความคมเป็นพิเศษเพื่อลดแรงต้านทานในการตัดและทำให้เกิดบาดแผลที่สะอาดและเรียบเนียนที่สุดค่ะ วัสดุที่ใช้นะคะ จะต้องเป็นวัสดุที่แข็งและทนทานต่อการสึกหรอค่ะ เช่น สแตนเลสสตีลเกรดทางการแพทย์หรือเหล็กกล้าคาร์บอนค่ะ มุมคมนะคะ มีผลต่อความคมค่ะ ใบมีดผ่าตัดส่วนใหญ่มีมุมที่เล็กมาก เพื่อเพิ่มความคม การทนทานการกัดกร่อนนะคะ เนื่องจากต้องสัมผัสกับของเหลวในร่างกาย และต้องผ่านกระบวนการทำความสะอาดฆ่าเชื้อค่ะ สเตนเลสสตีลเป็นวัสดุที่นิยมใช้ เพราะมีความทนทานต่อการเกิดสนิมและคราบต่างๆ ได้ดีค่ะ การปลอดเชื้อนะคะ มีดผ่าตัดส่วนใหญ่เป็นชนิดใช้ครั้งเดียวทิ้ง และถูกผลิตและบรรจุในสภาพที่ปลอดเชื้อค่ะ วิธีการบรรจุผลิตภัณฑ์ต้องถูกออกแบบมาให้สามารถรักษาความปลอดเชื้อได้จนถึงมือศัลยแพทย์ค่ะ การออกแบบด้ามจับนะคะ ด้ามจับต้องออกแบบมาให้กระชับมือและควบคุมได้ง่ายค่ะ วัสดุด้ามจับมักทำจากพลาสติกหรือสแตนเลสสตีลนะคะ เพื่อให้น้ำหนักเบาและง่ายต่อการทำความสะอาดค่ะ มาตรฐานนะคะ ต้องผ่านมาตรฐานสากลต่างๆ เช่น ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดห้าสาม ซึ่งระบุข้อกำหนดทางวิศวกรรมสำหรับเครื่องมือผ่าตัดที่ทำจากโลหะค่ะ Material Selection ระบุความต้องการ ใบมีดเป็นเครื่องมือทางการแพทย์สำหรับเปิดแผลผ่าตัด มีความคมสูง สามารถกรีดผ่าตัดดี ช่วยเพิ่มความแม่นยำและสร้างความเสียหายต่อเนื้อเยื่อน้อยที่สุดค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง ประเภทของใบมีด ใบมีดสแตนเลสทนทานต่อการกัดกร่อนและมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ใบมีดเหล็กคาร์บอนมีแนวโน้มที่จะเกิดสนิมสูง แต่ทนทานหากได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ใบมีดไทเทเนียมทนทานต่อการกัดกร่อนได้ดีเยี่ยม ใบมีดเซรามิกทนทานมาก แต่เปราะได้บางสภาวะ สุดท้ายนะคะ ใบมีดเพชรค่ะ ทนทานเป็นพิเศษมีความคมที่ยาวนาน ด้ามมีดผ่าตัดเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ลักษณะเป็นด้ามจับสำหรับใส่ใบมีด ผลิตจากสแตนเลสคุณภาพสูง จับถนัดมือสามารถทำความสะอาดได้ด้วยน้ำยาทำความสะอาดเครื่องมือทางการแพทย์ชนิดกรดและด่าง หรือเอนไซม์โดยไม่เสื่อมสภาพ หนึ่งจุดสอง ประเภทด้ามจับ ด้ามจับพลาสติกมักใช้และทิ้ง และมีอายุการใช้งานที่จำกัดต่อการใช้งาน ด้ามจับอลูมิเนียมทนทานแต่มีแนวโน้มที่จะเกิดความเสียหายกับพื้นผิว ด้ามจับสแตนเลสทนทานสูงและทนต่อการกัดกร่อน ด้ามจับวัสดุผสมหุ้มด้วยโพลิเมอร์ ลดการลื่น แข็งแรงทนทาน แต่ราคาอาจจะสูงกว่าโลหะล้วน
สอง ความคมสูงและแม่นยำ หากใบมีดผ่าตัดไม่มีคุณภาพ ไม่ได้มาตรฐาน จะมีความเสี่ยงต่อผู้ที่เข้ารับการผ่าตัด แทนที่เป็นการช่วยเหลือผู้ป่วย สองจุดหนึ่ง คุณสมบัติใบมีดผ่าตัดสแตนเลส ใบมีดผ่าตัดสแตนเลสทำจากวัสดุสแตนเลสคุณภาพดี แข็งแรง ทนทาน ทนต่อความร้อนหรืออุณหภูมิที่สูง ทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีได้ดี ไม่เป็นสนิม แถมยังมีความปลอดภัยสำหรับผู้ป่วย สองจุดสอง คุณสมบัติใบมีดผ่าตัดคาร์บอน ใบมีดผ่าตัดประเภทวัสดุคาร์บอนสตีล เป็นวัสดุเกรดคุณภาพสูง ช่วยลดแสงสะท้อนไม่ให้รบกวนในขณะที่แพทย์กำลังผ่าตัด ใบมีดจะผ่านความร้อนและผ่านกระบวนการในการฆ่าเชื้อไม่ให้เป็นสนิม สองจุดสาม คุณสมบัติใบมีดไทเทเนียม ทำจากวัสดุไทเทเนียมที่มีน้ำหนักเบา แข็งแรงทนทานต่อการกัดกร่อน ไม่เป็นสนิม และมีอัตราความแข็งแรงต่อน้ำหนักสูง สองจุดสี่ คุณสมบัติใบมีดเซรามิก ทำจากวัสดุเซรามิกขั้นสูง เช่น เซอร์โคเนียม ที่มีความแข็งแรงสูง ไม่เป็นสนิม และมีความคมเป็นพิเศษ สองจุดห้า คุณสมบัติใบมีดเคลือบเพชร เป็นเทคโนโลยีการแพทย์ที่ยังไม่แพร่หลาย แต่ถูกนำมาพิจารณาใช้ในการทำมีดผ่าตัดสมัยใหม่ คมตัดมีความละเอียดและสามารถสร้างบาดแผลที่มีขนาดเล็ก ช่วยลดอาการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อได้ดี สาม ขนาดและรูปร่างที่หลากหลาย ใบมีดเบอร์สิบเหมาะสำหรับการทำแผลขนาดใหญ่ ใบมีดเบอร์สิบเอ็ดเหมาะสำหรับการกรีดที่แม่นยำ ใบมีดเบอร์สิบห้าเหมาะสำหรับการตัดผมสั้นๆและละเอียดอ่อน ใบมีดเบอร์ยี่สิบเหมาะสำหรับศัลยกรรมกระดูกและศัลยกรรมทั่วไป รูปร่างของใบมีดจะมีใบมีดโค้ง เช่น ใบมีดเบอร์สิบ เหมาะสำหรับการตัดแบบเรียบและโค้งและมักใช้ในการผ่าตัดทั่วไป ใบมีดตรง เช่น ใบมีดเบอร์สิบเอ็ด เหมาะสำหรับการเจาะที่แม่นยำ ใบมีดแบบตะขอเกี่ยว เช่น ใบมีดเบอร์สิบสอง ใบมีดประเภทนี้ใช้สำหรับหัตถการเฉพาะทาง เช่น การเก็บเส้นเลือดในการผ่าตัดบายพาส การพิจารณาต้นทุน แม้ว่าต้นทุนสูงหรือถูก ไม่ควรส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของผู้ป่วย สถานพยาบาลต้องพิจารณาถึงผลประโยชน์ในระยะยาว การลงทุนในใบมีดที่ดีกว่า แทนที่จะลงทุนในใบมีดที่ราคาถูกกว่า ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม การตัดไม้ทำลายป่าและมลพิษที่เพิ่มขึ้น เป็นสาเหตุหลักของจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น ศัลยแพทย์ควรพิจารณาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของใบมีดแบบใช้แล้วทิ้ง และควรปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
สี่ อายุการใช้งาน และความทนทาน หนึ่ง สแตนเลส คมดี ใช้ง่าย ส่วนใหญ่ใช้ครั้งเดียว ทนสนิม ทนความร้อนสูง สอง ไทเทเนียม คมได้นานกว่า ใช้ซ้ำหลายครั้ง เบา ไม่เป็นสนิม ทนสารเคมี สาม เคลือบเพชร คมที่สุดในบรรดาใบมีดผ่าตัด ใช้ซ้ำได้หลายครั้ง ทนสึกหรอมาก แต่เปราะ สี่ เซรามิก คมได้นานกว่าสแตนเลส ใช้ซ้ำได้ แต่ต้องดูแลอย่างดี ทนการกัดกร่อน แต่เปราะ ห้า คาร์บอนสตีล คมมาก ใช้ครั้งเดียว เพราะขึ้นสนิมง่าย แข็งและคม ไม่ทนการกัดกร่อน วิเคราะห์และเลือกกรรมวิธีผลิตใบมีด หนึ่ง การตัดขึ้นรูปโลหะ ความหนา ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร Breaking Die หรือ Laser Cutting สามารถผลิตจำนวนมากได้เร็ว สอง การอบชุบ ขั้นตอน Austenitizing เพื่อให้ใบมีดรักษาคมได้ดี ต้องผ่านการอบชุบ สาม การเจียคม ใช้ ซี เอ็น ซี Grinding Machine ได้ใบมีดที่คม คมใบต้องทำให้ละเอียดระดับไมโคร สี่ การขัดผิว ใช้การ Mechanical Polishing Electro Polishing ลดความขรุขระ ผิวที่เรียบช่วยลดการเสียดสีกับเนื้อเยื่อ ห้า การตรวจสอบคุณภาพความคม ความแข็ง ขนาด และรูปทรง ความสะอาดผิว หก การฆ่าเชื้อบรรจุ ใช้เอทิลีนออกไซด์บรรจุในถุงปราศจากเชื้อ ด้ามจับ กรณีสแตนเลสสตีล หนึ่ง ขึ้นรูปด้วย forging หรือ ซี เอ็น ซี Machining สอง ทำร่องสำหรับเสียบใบมีด สาม ขัดเงาเพื่อความทนทานต่อการกัดกร่อน สี่ ตรวจสอบขนาด ความหยาบผิว ความแข็งแรงเชิงกล ห้า ต้องออโตเคลฟ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ใช้ซ้ำหลายร้อยรอบ กรณีพลาสติกโพลิเมอร์ หนึ่ง Injection Molding จากวัสดุ พี พี เอช ยู พี อี อี เค หรือ พี พี สอง ถ้าต้องการผิวจับสบาย เช่น Off Grip สาม ตรวจสอบมิติ การเสียบเข้าของใบมีด ความแข็งแรงในการกด การออกแบบ หนึ่ง วัสดุใบมีด เลือกมาเทนทิซิต สแตนเลสสตีล หนึ่งจุดหนึ่ง ความคมและความทนทาน ต้องทำให้ใบมีดมีความคมสูง คมนาน หนึ่งจุดสอง ความแม่นยำและความสม่ำเสมอ ต้องสามารถควบคุมขนาดรูปร่างได้อย่างแม่นยำ หนึ่งจุดสาม วัสดุที่ใช้ คุณสมบัติของใบมีด เช่น ความต้านทาน สามารถรักษาความคม ความแข็งแรง
สอง วัสดุด้ามเลือกสเตนเลสสตีลที่ใช้ซ้ำหรือโพลิเมอร์แบบใช้ครั้งเดียว สองจุดหนึ่ง ความปลอดภัยและความแม่นยำ การยึดจับที่มั่นคง กระบวนการผลิตด้ามมีดต้องมั่นใจว่าการยึดจับเนี่ยมีความมั่นคงและสบายมือต่อศัลยแพทย์ ต่อมาคือความเข้ากันได้ทางชีวภาพ ที่ใช้ในการผลิตด้ามมีดจะต้องเข้ากันได้กับร่างกาย และไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้หรือระคายเคือง สองจุดสอง คือความทนทานและการใช้งาน ความแข็งแรงของด้ามจับ ด้ามมีดต้องมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะทนต่อแรงกดหรือแรงบิด ต่อมาคือการออกแบบพื้นผิวสัมผัส กระบวนการผลิตสามารถปรับแต่งพื้นผิวสัมผัสด้ามจับให้มีลักษณะพิเศษ เช่น ลายกันลื่นเพื่อให้จับกระชับยิ่งขึ้น สองจุดสาม วัสดุที่ใช้ หนึ่ง พลาสติก หรือโพลิเมอร์ เป็นวัสดุที่นิยมใช้ในการผลิตด้ามมีดผ่าตัด เนื่องจากสามารถขึ้นรูปได้ง่าย น้ำหนักเบา และราคาไม่แพง แต่ต้องเลือกเกรดพลาสติกที่เหมาะกับทางการแพทย์เท่านั้น สอง โลหะ วัสดุโลหะ เช่น เหล็กกล้าไร้สนิม หรือสเตนเลสสตีล ที่มีความทนทานต่อการกัดกร่อนสูง และสามารถขึ้นรูปให้มีรูปทรงที่สามารถซับซ้อนได้ สาม กระบวนการผลิต กระบวนการผลิตนี้จะมีอยู่ ห้า ข้อย่อยด้วยกันคือ สามจุดหนึ่ง การเลือกวัสดุ จะมีการเลือกวัสดุคือเหล็กกล้าคาร์บอน สเตนเลสสตีล และไทเทเนียม สามจุดสอง การขึ้นรูปใบมีด การขึ้นรูปใบมีดจะมีการตีขึ้นรูป เป็นวิธีในการขึ้นรูปใบมีดจากชิ้นโลหะ เพื่อได้รูปร่างตามที่ต้องการ ต่อมาคือการลอกเนื้อโลหะ เป็นกระบวนการที่ใช้ในการปรับแต่งรูปทรงของใบมีด สามจุดสาม การลับคม หลังจากขึ้นรูปใบมีดแล้วเนี่ยใบมีดจะถูกนำมาลับคมอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ได้ความคมที่สูงที่สุด และเหมาะสำหรับการกรีดเนื้ออย่างแม่นยำ สามจุดสี่ คือการตกแต่งและเคลือบผิว จะมีการตกแต่งพื้นผิวใบมีดให้เรียบเนียน และมีการเคลือบสารต่างๆ เพื่อเพิ่มคุณสมบัติด้านการทนทาน หรือลดการสะท้อนแสง และข้อสุดท้ายคือการฆ่าเชื้อ ใบมีดทุกชิ้นเนี่ยจะต้องผ่านการฆ่าเชื้อด้วยวิธีที่เหมาะสม เพื่อปราศจากเชื้อโรค